น้ำท่วมปีนี้หนักหน่วงมากเลยค่ะ หญิงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่ๆน้องๆที่ถูกน้ำท่วมมากๆด้วยสองมือน้อยๆของหญิง อย่างน้อยช่วยอะไรได้บ้างหญิงก็อยากจะทำค่ะ วันนี้หญิงมาช่วยเหลือพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย การเดินทางระหว่างมาก็ไม่ลำบากเพราะว่าน้ำลดหมดแล้ว มาถึงหญิงก็จอดรถตรงลานจอดรถ เขาบอกต้องเข้าไปข้างในพื้นที่น้ำท่วมอีกไกล และรถยนต์อาจจะไม่สามารถเข้าถึงได้ หญิงเลยต้องหาโบกรถเข้าไปค่ะ คันนี้เลยพี่ๆหกล้อกำลังขนแบ็คโฮเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพอดี เลยขอติดรถเข้าไปค่ะ ระหว่างทางฝุ่นเยอะมาก เพราะว่าโคลนเพิ่งลดไป ในซอยที่หญิงลงมาช่วยนี้เรียกว่าซอยเกาะทรายแม่สายนะคะ เป็นซอยที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ แต่ละหลังคือหนักหน่วงมาก บางหลังน้ำท่วมถึงหลังคาเลย ใครบ้านสองชั้นก็ยังพอมีโชคให้เหลือบ้างค่ะ วันนี้พี่ๆเพื่อนๆอาสามาช่วย มีทั้งทหาร หน่วยงานต่างๆ ซีพีอาสา แมคโครโลตัส มาช่วยกันทำความสะอาดในซอยนี้พอดี หญิงกับทีมงานเลยได้ร่วมกับเขาด้วยค่ะ สภาพที่เห็นในซอยก็น่าหดหู่มาก ร่องรอยน้ำท่วมคือมิดหัวเลย ยิ่งหลังที่อยู่ลึกเข้าไปก็ต้องรอการช่วยเหลือเป็นอันดับท้ายๆค่ะ ป้าคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีลูก สามีเพิ่งเสียไปก่อนหน้าน้ำจะท่วม วันที่น้ำท่วมเขาหนีขึ้นหลังคาอดข้าวตั้ง 3 วัน ใช้การรองน้ำฝนกินประทังชีวิต โอ้โห เล่าไปน้ำตาคลอไป หญิงฟังแล้วจะร้องไห้ตามเลยค่ะ น่าสงสารมาก ตอนนี้บ้านเขายังเข้าไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าโคลนเต็มบ้านไปหมด ทีมอาสาที่เข้ามาช่วยต้องทยอยช่วยทีละหลัง เน้นไปที่ผู้สูงอายุที่ไม่มีใครช่วยเหลือก่อน และทยอยช่วยทุกคน ความเสียหายเป็นวงกว้าง กว่าจะเคลียร์ได้แต่ละหลังใช้เวลานานมากๆ ใครหรือหน่วยงานไหนอยากจะเข้ามาช่วยมาร่วมช่วยกันได้เลยนะคะ หญิงเห็นคนน้อยกว่าในทีวีซะอีก แต่เข้าใจค่ะว่าทีมช่วยเหลือก็ทยอยไปช่วยพื้นที่น้ำท่วมอื่นๆด้วย ตอนนี้น้ำลดหมดแล้วแต่ดินโคลนก็ยังเต็มในบ้าน เอาออกมาไม่ได้ค่ะ ใครที่อยากมาช่วยยังเข้ามาได้อยู่นะคะ ต้องใช้คนไปช่วยตักโคลนออกจากบ้าน และใช้รถน้ำมาฉีดโคลนในจุดที่เข้าไปตักลำบาก ต้องให้โคลนเหลวลงก่อน และใช้คนตักโคลนร่วมกับการดูดโคลนออกไปอีกทีค่ะ สภาพแต่ละคนทุลักทุเลมากเลย ใจทุกคนเกินร้อยจริงๆค่ะ หญิงก็เกินร้อยไปด้วย หญิงเห็นผู้ประสบภัยน่าสงสารขนาดนี้ใจยิ่งมาเลยค่ะ หญิงเข้าไปช่วยเหลือบ้านไหนก็ให้กำลังใจไปด้วย ชาวบ้านก็อวยพรให้ วันนี้หญิงใจฟูมากๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือครั้งนี้ พักเที่ยงก็มีอาหารมาแจก อาหารเขาก็อร่อยนะคะ ไม่เห็นจะไม่อร่อยเหมือนที่ดราม่ากันเลย จบวันหญิงก็ขอตัวลาพี่ๆกลับก่อนค่ะ ขากลับหญิงต้องเดินกลับออกไป เพราะว่าไม่มีรถให้ติดกลับออกมาเหมือนขาเข้าค่ะ ภาพระหว่างทางขากลับก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ท่วมมิดคันรถ บางคันก็ยังจอดจมโคลนอยู่เลย ขากลับมาเจอคุณน้าผู้ประสบภัยอีกคนค่ะ เขาเล่าว่าร้องไห้ 5 วันติด ฟังแล้วน่าเห็นใจมากๆ กว่าเขาจะเคลียร์โคลนออกจากบ้านได้ใช้เวลาตั้ง 9 วันเลยค่ะ กอดกันให้กำลังใจกันไปนะคะ ต้องผ่านไปได้นะคะ สู้ๆค่ะ วันนี้ในความเศร้ายังได้เห็นพลังของคนที่มีจิตอาสา และได้กัลยาณมิตรร่วมทางอย่างพี่ไก่เจนจิลา อินฟลูเอนเซอร์เชียงราย ความประทับใจนี้หญิงจะจำไม่ลืมเลยค่ะ หญิงภาวนาขอให้ทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ